สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ OtarugiAbechi นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับขั้นตอนการทำภาพภาพหนึ่ง นั่นก็คือภาพ fan art ของพี่เอก HRK นั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือภาพนี้เลย เป็นภาพที่วาดมาจากตัวละครของฮาร์ดนะคะ จากเกม HomeSweetHome Survival ซึ่งตัวละครฮาร์ดเนี่ยก็มีต้นแบบมาจากพี่เอก HRK นี่เอง แล้วก็ยังมีเพลงออกมาด้วยนะคะ ชื่อว่าเพลงใจผูกเจ็บค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเรานั้นเป็น เอฟ ซี พี่เอกมาจะเกือบจะสิบปีแล้วนะคะ ประมาณเก้าปีกว่าๆได้ เราเริ่มดูมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบสอง หรือ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยแหละ สักปีหนึ่ง คลิปแรกที่ดูเลยก็จะเป็นคลิปสัตว์โลกนะคะ สัตว์โลกทำเพื่อใครนะคะ ที่เป็นพี่เอกพากย์เสียงสารคดีสัตว์แบบตลกๆ แล้วก็ที่ได้ดูต่อมาเลยก็คือคลิปคนเกรียนผีนะคะ คืออยู่ๆก็เพื่อนก็เอามาให้ดูแบบเอ้ยมึงลองดูคลิปนี้ดิ พอเราดูปุ๊บตั้งแต่นั้นมาก็คือเราดูมาตลอดยาวๆเลย ตั้งแต่ตอนช่วงมสองนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้เลย และแต่ก่อนเนี่ยพี่เอกเขาจะร้องเพลง cover บ่อยมากๆ เราก็เปิดฟังอยู่ตลอดนะคะ จนมาถึงช่วงประมาณไม่กี่ปีที่ผ่านมาเลยเนี่ยที่พี่แกเริ่มร้องแบบหลบลิขสิทธิ์นะคะ ซึ่งก็บันเทิงดีก็เราก็เปิดฟังตลอดอยู่เหมือนกันถึงแม้จะร้องแบบหลบลิขสิทธิ์ก็ตาม จนมาตอนนี้เนี่ยในที่สุดพี่แกก็กลับมาร้องเพลงเพราะๆสักทีนะคะ แถมเป็นเพลงของตัวเองอีกด้วย เราก็ไม่รอช้าเลยรีบปั่นงานให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ใช้ skill ทั้งหมดที่ได้ร่ำเรียนมา แล้วก็ได้ฝึกฝนมาตลอดเนี่ยทุ่มลงไปกับงานนี้หมดเลย ซึ่งงานนี้เราก็จะแจกไฟล์ให้ทุกคนได้เอาไปศึกษากันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูขั้นตอนการทำงานกันก่อน จะเป็นยังไงก็เราไปดูกันเลยค่ะ เราก็ต้องเริ่มจากการทำภาพก่อนนะคะ ซึ่งภาพนี้คอนเซปต์ที่เราคิดไว้เนี่ยก็คือเราอยากจะให้แบบเหมือนภาพเปลี่ยนจากอารมณ์หนึ่งแล้วก็สวิตช์ไปอีกอารมณ์หนึ่งเลย เพราะว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือก่อนหน้านั้นก็พี่ฮาร์ดเขาก็จะมีความสุขอยู่กับน้องสาวสองคนนะคะ จนกระทั่งเกิดเรื่องร้ายๆขึ้น แล้วก็กลายเป็นตัวละคร The HEARTROCKER ในปัจจุบันไปในเกมนะคะ ก็ภาพแรกเราอยากให้ได้ feel ที่รู้สึกดูแล้วอบอุ่นนะคะ เป็น feel ของสองพี่น้องที่กำลังเที่ยวเล่นกันในสวนสนุกอย่างแบบสนุกสนานนะคะ ดูแล้วรู้สึกอบอุ่น สายตาของพี่ฮาร์ดที่มองลงไปที่น้องเนี่ยก็จะดูแล้วรู้สึกว่าแบบเออคนนี้เขารักน้องจริงๆอะไรเงี้ย แล้วน้องก็หน้าตายิ้มแย้มมีความสุข ข้างหลังก็จะเป็นนกอ้วนหลายๆตัว ถ้าใครสังเกตเห็นก็จะมีนกอ้วนที่เป็นใส่หน้ากากพี่เอกอยู่ด้วยนะคะ โทนสีก็เป็นเหมือนในภาพ concept art ของในคลิปเลยที่ออกมาที่จะเป็นพี่ฮาร์ดกับน้องนะคะ เดินเล่นในสวนสนุก ซึ่งก็เดาว่าคงมีต้นแบบมาจากฮาร์ดแลนด์นะคะ จากสวนสนุกที่พี่เอกสร้าง แล้วก็เอาโทนสีนั้นมาใช้เป็นออกฟ้าๆหน่อยๆ ซึ่งในตอนแรกที่ลงสีเนี่ยเราก็ลงสีตัวละครไปปกตินะคะ แต่ว่าเราจะค่อยมาย้อมสีตอนหลังเอาให้สีของตัวละครเข้ากับบรรยากาศที่เป็นสีฟ้า ด้านหลังก็เหมือนกันนกอ้วนหลายๆตัวเดี๋ยวเราก็มาย้อมสีเอาให้มันเป็นในโทนเดียวกันทั้งภาพ ส่วนภาพที่สองนี้ก็จะเป็นตอนที่ตัวละครฮาร์ดของเรานะคะ ก็คือประสบอุบัติเหตุแล้วก็ได้เข้าโรงพยาบาลไปนะคะ ส่วนคนน้องก็คือเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็ได้ ใส่หน้ากากที่ปีศาจได้เอามาให้นะคะ พอใส่เข้าไปปุ๊บก็เหมือนมีพลังวิเศษขึ้นมา มี ability ขึ้นมา แล้วก็เดินตรงไปที่ห้องเก็บศพเพื่อไปรับศพน้องสาวนะคะ ซึ่งศพของน้องสาวก็จะเหลือแค่แขนซ้ายข้างเดียวเป็นแขนข้างที่มีกำไลรูปหัวใจนะคะ เราก็วาดเป็นพี่ฮาร์ดของเรายกแขนน้องขึ้นมา แล้วก็มีปีศาจเกาะอยู่ด้านหลัง รอบๆก็เป็นควันเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงแบบเหมือนได้รับพลังแห่งความมืดมา ไอ้ขั้นตอนวาดเนี่ยเราวาดลงสีปกติเลยนะคะ คือเราจะค่อยไปแยกส่วนกันทีหลัง พอเราได้สองภาพนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาไปแยกส่วนกันต่อค่ะ ซึ่งลืมอัดขั้นตอนการแยกส่วนมาให้ดู อันนี้ก็แอบเสียดายเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร เราก็จะโชว์แล้วกันว่าตรงไหนที่เราแยกบ้าง แยกยังไงบ้าง ก็ภาพแรกนะคะ ที่เป็นภาพในสวนสนุกเนี่ยจะแยกค่อนข้างละเอียดหน่อย เพราะว่ามันมีสองตัวละครนะคะ แล้วก็แบบมือมันพันกันค่อนข้างเยอะ มีนกอ้วนข้างหลังอีก ตรงส่วนตาก็จะแยกหมดเลยนะคะ ทั้งคิ้ว เปลือกตา มีลูกตา จมูก ปาก แล้วก็ต้องวาดเพิ่มเป็นวาดตาที่หลับนะคะ แล้วก็วาดปากเพิ่มด้วยเป็นปากที่ฉีกยิ้มขึ้นมา ของคนน้องนี่จะไม่ให้ลืมตานะคะ ให้หลับไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็ปากก็มีสองแบบคือแบบอ้าแล้วก็แบบปุบ แล้วก็แยกตรงส่วนแขน ส่วนมือ ส่วนตัว ส่วนคอ ตรงที่แยกละเอียดที่สุดเนี่ยก็จะเป็นส่วนของเส้นผมนะคะ ที่จะแยกค่อนข้างนานเลย ตรงอื่นจะแยกไม่ค่อยนานเท่าไหร่ แล้วก็นกอ้วน เหล่านกอ้วนข้างหลังเนี่ยคือเราแยกเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่ามันแยกง่ายนะคะ ก็เลยแยกไว้ก่อนเลย ส่วนของภาพที่สองอันนี้เราจะแยกไม่เยอะเท่าไหร่ เราจะแยกแค่ตรงส่วนผมนะคะ ตรงส่วนตัวเนี่ยเราจะไม่ได้แยกเลย แยกแค่ผมหัวแล้วก็มาตัวเลย ที่จะไปเยอะจะไปเยอะพวกควันด้านหลังที่เป็นลอยๆอยู่เนี่ย มีแล้วก็ไอตัวปีศาจด้วย แล้วก็มือของปีศาจที่จับหัวไหล่อยู่ พอเราแยกอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เราก็เอาเข้า After Effects เพื่อทำภาพ motion ขยับค่ะ ไอภาพขยับเนี่ยเราได้มีไลฟ์ในเพจของ เค พี Learning Space ไปด้วยนะคะ วันนั้นอยู่กันตั้งแต่สี่ทุ่มยันเกือบตีหนึ่งเลยนะ ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆ ก็มีคนอยู่ดูจนจบด้วยนะคะ ตอนนั้นก็ขอขอบคุณมาก วันนั้นก็คือนั่งทำไปง่วงไปตาปือไป แต่ว่าเราอยากให้มันเสร็จในวันนั้นเลย เราก็เลยนั่งทำจนจุดไปยันตีหนึ่งเลย ก็ขั้นตอนการขยับเนื่องจากว่าไม่ได้ขยับภาพประกอบมานานแล้ว มันก็จะมีแบบมีงงๆบ้างมีอะไรบ้าง แล้วก็มีเครื่องกระตุกบ้าง แต่ว่าเราก็สุดท้ายเราก็ทำมันออกมาจนเสร็จจนได้ ถ้าใครอยากไปดูเรานั่งขยับยาวๆแบบสาม สองสามชั่วโมงเนี่ยก็ไปดูได้ที่เพจ เค พี Learning Space นะคะ จบไปทั้งหมดสามขั้นตอนเราก็จะได้รูปภาพรูปนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ภาพเสร็จสิ้นก็จะเป็นภาพที่เปลี่ยนระหว่างภาพแรกไปภาพที่สองนะคะ ตามนี้เลย ขั้นตอนการทำภาพก็มีเท่านี้ค่ะ มีวาด วาดเสร็จเอามาแยกส่วน แยกส่วนเสร็จก็เอามาทำ animate ซึ่งไอ้วิธีการ animate วิธีการแยกส่วนเนี่ยเราก็มีทำ Clip สอนเอาไว้แล้วนะคะ ในช่องมีทั้งหมดสอง อี พี แล้วก็มี อี พี เสริมอีกสอง อี พี ก็ใครสนใจอยากทำภาพแบบนี้ก็ลองไปดู Clip กันได้นะคะ แล้วก็ตามที่บอกไปตอนต้น Clip เลยก็คือเราจะแจกไฟล์ให้ทุกคนได้ไปศึกษากันด้วยนะคะ ทั้งไฟล์ของ Clip Studio เอาไว้ไปดูว่าเราลงสียังไงแยก layer การลงสีแบบไหนบ้าง แล้วก็สีแต่ละส่วนมี layer แสง layer เงาอะไรเงี้ยเราใช้ยังไงอะไรยังไงก็เอาไปเปิดศึกษากันได้ แล้วก็มีไฟล์แยกส่วน พี เอส ดี นะคะ อันนี้ก็ไปดูกันว่าแต่ละส่วนเนี่ยที่เราแยกอะเราวาดเติมตรงไหนไปบ้าง แล้วเราจัดเรียงยังไง แยกยังไงนะคะ ซึ่งวิธีการแยกก็อย่างที่บอกมี Clip สอนแยกอยู่นะคะ แล้วก็เป็นไฟล์ของ เอ อี ค่ะ เดี๋ยวเราจะ export ออกมาให้พร้อมกับไฟล์ด้านใน ก็เอาไว้ไปศึกษาวิธีการ animate นะคะ ดูว่าแต่ละ layer แต่ละส่วนเนี่ยเราใช้อะไรขยับ และเราขยับตรงไหน การวาง keyframe ของเราวางเป็นยังไง อะไรพวกนี้นะคะ ก็เอาไปศึกษากันได้ แล้วก็มีไฟล์รูปภาพด้วย ก็เผื่อใครจะจะเอาไปตั้งเป็นหน้าจอโทรศัพท์หรือหน้าจอคอม หรือว่าเอาไปแบบสกรีนเคสโทรศัพท์สกรีนไอที่จับโทรศัพท์สกรีนแก้วอะไรอย่างงี้ ที่เอาไปใช้เป็นส่วนตัวนะคะ ก็เอาไปใช้ได้เลย ก็ไฟล์ทั้งหมดที่เราแจกนะคะ เราแจกให้เพื่อเอาไปใช้ศึกษาเท่านั้น หรือว่าเอาไปใช้เป็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ห้ามเอาไปใช้หารายได้เด็ดขาด ไฟล์ที่เราแจกไปนะคะ ก็เราก็จะทำการลดขนาดไฟล์เอาไว้เพื่อปกป้องอีกทางหนึ่งด้วย ส่วนใครที่ต้องการจะใช้รูปเราเนี่ยเป็นแบบไปปริ้นแจกตามอีเวนต์อะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับพี่เอนะคะ เห็นในกลุ่มของ เอฟ ซี เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแจกตามสยามหรือแจกตาม เอ็ม อาร์ ที อะไรเงี้ย ถ้าอยากจะเอาไปจัดกิจกรรมแจกอะไรแบบนั้นก็ขอให้มาขอเราก่อนนิดนึง คือเรายินดีให้ใช้อยู่แล้วแหละ แต่แค่มาบอกกันสักหน่อยให้รู้ว่าแบบเออจะเอารูปเราไปใช้เป็นปริ้นแจกนะอะไรเงี้ย เราก็จะให้ไปค่ะ สุดท้ายนะคะ เราติดตามพี่เอกมาเกือบจะสิบปีเนี่ย พอได้เห็นพี่แกมีเพลงเป็นของตัวเอง ได้มีตัวละครในเกม แล้วก็ได้มีกิจกรรมของโดริโทสนะคะ ที่แบบได้เป็นโฆษณาออกทีวี เป็นแบบกิจกรรมยิ่งใหญ่อะไรพวกนี้แล้วเนี่ย เราก็รู้สึกภูมิใจในตัวพี่เอกมากๆเลยนะ ที่พี่เอกเขามาได้แบบไกลขนาดนี้เนี่ย รวมถึงพี่ๆคนอื่นๆในแก๊งด้วยที่ช่วยประคับประคองกันมา ช่วยเหลือกันมาจนมาถึงจุดๆนี้ได้นะคะ เราที่เป็นแฟนคลับที่ได้ตามดูมาตลอดเนี่ยก็รู้สึกยินดีกับเขาไปด้วยเลย แล้วตลอดเวลาที่ติดตามมาเนี่ยก็คือมีพี่เอกเป็นหนึ่งในกำลังใจในชีวิตนะคะ เพราะว่าเวลาเครียดหรือท้อหรืออะไรเงี้ยพอได้ดู Clip แกพอได้ดู Clip เพื่อนๆแกในแก๊งแกที่เล่นด้วยกันหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกหายเครียดลงแล้วก็มีกำลังใจมากขึ้น ล่าสุดก็เพิ่งได้อัปเกรดสมาชิกไปจากสมาชิกร้อนในเริ่มต้นอัปเกรดเป็นผ่อนคลายนะคะ ก็จะเห็นโพสต์ที่พี่เอกเขาได้โพสต์ทุกวันทุกเช้าทุกเย็นจะว่าเช้าก็ไม่ได้เพราะพี่แกตื่นสายนะคะ ก็คือแกก็จะแบบโพสต์คุยกับแฟนๆตลอดเลย ยิ่งได้อ่านโพสต์ของพี่แกทุกวันเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกเหมือนมีแรงใจในการที่จะลุกขึ้นมาทำงานหรือในการเรียนอะไรพวกนี้เลยนะพอทำงานเสร็จเหนื่อยๆตอนสักดึกๆแกก็จะโพสต์อีกแหละพอได้อ่านปุ๊บเราก็แบบเออรู้สึกทั้งวันที่ทำมาเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายลงอะไรเงี้ยค่ะก็จะติดตามพี่แกต่อไปเรื่อยๆเลยพี่เอกเป็นหนึ่งในความสุขของน้องนะคะ ก็ถ้าชอบ Clip นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะแล้วก็ถ้ามีใครอยากเสนออยากแนะนำเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกมาใต้ Clip ได้เลยแล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะใครที่อยากจะศึกษาไฟล์พวกอะไรพวกนี้ก็อย่าลืมไปโหลดกันได้ใต้ Clip เหมือนกันเราใส่ลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาด Clip ใหม่ๆของเรานะคะก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน Clip หน้าค่ะบ๊ายบาย